สวัสดีสมาชิกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะ การทำเลเซอร์บริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมายิงบริเวณที่อยู่ช่วงคางแล้วก็คอให้เพื่อนๆดูนะคะว่า Pico Laser ไม่ได้น่ากลัวนะคะแล้วก็ทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจ็บไม่ต้องพักฟื้นนะคะ เดี๋ยวดูตอนหลังทำเสร็จนะคะ เห็นไหมคะว่าพอยิงไปแล้วเนี่ยมันก็ ไม่มีรอยแดงนะคะ แล้วก็ ไม่มีสะเก็ดหลังทำนะคะ มีราคาพิเศษ 1,000 บาทนะคะ มีราคาพิเศษ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะยิงบริเวณใบหน้านะคะ ก็ ทีนี้หมอจะมายิงช่วงแก้มนะคะ แล้วก็ยิงคางนะคะ หลายๆคนนะคะ มีปัญหาเรื่องสีผิวนะคะ ที่มันไม่เสมอกันนะคะ แล้วก็ พวกรอยดำๆรอยกระนะคะ แล้วก็พวกรูขุมขนสิว สามารถใช้ Pico Laser ได้ เรามีราคาพิเศษเหลือเพียง 1,000 บาทให้กับสมาชิกนะคะ ก็ไปรับบริการได้เลยนะคะ ทั้ง 3 สาขาของเรานะคะ มีที่ซีคอนนะคะศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็มีที่ปิ่นเกล้าค่ะ แล้วก็มีที่รามอินทราด้วยนะคะ เป็นราคาพิเศษ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะทำไปแล้วไม่เป็นสะเก็ดค่ะ อาจจะมีแบบผิวออกชมพูชมพูหลังทำนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังเลเซอร์ปกติเสร็จแล้วเราก็ใช้ยาทานะคะ ที่ร้านก็จะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะ เป็นตัวมาร์คสูตรเข้มข้นค่ะ หลังจากที่เราทำเลเซอร์เขาเรียกเป็น after พอหลังจาก after laser เสร็จปุ๊บเราก็ลงครีมนะคะ พอเรายิงเลเซอร์เสร็จแล้วก็ลงครีมตัวบำรุงนะคะ สูตรเข้มข้น ก็จะทำให้ผิวเนี่ยฟื้นตัวแล้วก็ดูสว่างแล้วก็ขาวใสขึ้นนะคะ ก็มารีวิวเลเซอร์สั้นๆนะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง 1,000 บาทให้กับสมาชิกที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ สามารถจองคิวได้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยหมอจะเข้าที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ เพื่อนๆสามารถมาพบหมอได้ ปรึกษาปรับแต่งใบหน้าได้นะคะ ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ คุณ JOY บอกจองนะคะ ทัก inbox เลยสำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ จองได้ใน inbox นะคะ แล้วก็มีราคาพิเศษ 4 ครั้งเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ 3,000 บาทได้ไปเลย 4 ครั้ง อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับแฟนคลับที่ดูไลฟ์สดเลยนะคะ ก็เรามาแจกโปรพิเศษนะคะ ก็จะทยอยแจกกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ พอทำเสร็จมันไม่มีสะเก็ดค่ะ มันไม่ต้องพักฟื้นแล้วหน้าเราก็จะสว่างแล้วก็ใสขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูหน้าสดยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ใช้ยิงริมฝีปากได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาริมฝีปากหมองคล้ำนะคะ ก็ยิงริมฝีปากได้ทำเฉพาะริมฝีปากได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำเฉพาะช่วงคอก็ได้นะคะ ทั่วๆไปเนี่ย 1,000 บาท เน้น area บริเวณหน้ายิงให้ทั่วหน้าค่ะ ถ้าจะทำคอก็ 1,000 บาทเหมือนกันนะคะ เน้น area ทั้งบริเวณลำคอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ